สวัสดีครับ คนมักปั่น channel นะครับ วันนี้เราก็จะตามกลุ่มไปเที่ยว อีกวันนะครับ วันนี้ปั่นเบาๆครับปั่นเบาๆ วันนี้ไปเบาๆครับ ประมาณสัก30 โลพอเบาๆครับวันนี้ เราจะไปกับกลุ่ม30นะครับ5-6 คน5 คนครับ สิงห์ราช ไปแอลกอฮอล์ครับ กับอากาศเย็นๆสบายๆกับอากาศเย็นๆสบายๆครับไปครับไป ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผมคนปั่น channel นะครับไปครับไป เราจะตามผมไปครับไป ไปครับวันนี้เราออกเดินทางไปเรื่อยครับ เลียบริมปิงครับวันนี้ไปเลียบริมปิง <laughs> ปั่นเลียบริมปิงครับ ปั่นเลียบริมปิงหางดงหนองตองครับ กลุ่มออกปั่นประมาณตี 5นะครับปั่นออกมาตี 5กับอากาศเย็นๆสบายๆครับวันนี้อากาศเย็นเย็นดีครับ ปั่น ไปคุยกันไปครับสนุกสนุก ทางเส้นนี้จะ สว่างนะครับแต่ถ่ายวิดีโอจะมืดหน่อย เป็นบางช่วงครับ ทางเงียบสบายๆปั่นง่าย ไปครับไปตามไป
แม่มัน จะมาได้มัน ไม่ไปกลางเนาะ เอาย้อนหัวเขาพิจารณาเขาหุ้มอยู่เว้ย แต่มันแค่ทั้งพอนะ
อากาศเย็นสบายๆนะครับอากาศเย็นสบายมาก เริ่มหนาวเริ่มหนาวแล้วน่าจะเริ่มหนาวอากาศเย็นๆครับ แต่ปั่นออกกำลังกายตอนเช้าดีครับดีเลย เดินทางต่อไปเรื่อยๆครับ ตามไปเรื่อยๆ ไป สะพานท่าขุนคงนะครับ ไป อากาศดีครับวันนี้อากาศเย็น สบายๆปั่นไปเรื่อยๆครับ ไป นะครับไล่อยู่ไล่อยู่ไล่มาลากอยู่ โอเคถึงครัว ศรีวิชัยอนุสรณ์นะครับ รอดครับรอด นะครับมืด นะครับไปเราตรงไป แม่ของครับ ไปแม่ของกัน ตามอยู่
นี่มันทองอ่ะ ลงหรือเปล่า ของที่เดิมน่ะไปนะ เรียนให้คุณเรียนอ่ะครับ
โอเคครับถึงแม่ของแล้ว ถึงวันแม่ของเราพักรถครับ พักรถแป๊บนึง ครับตอนนี้ก็เราจอด พักรถที่แม่ของนะครับพักรถที่แม่ของวันนี้ปั่นเบาๆครับวันนี้ปั่นเบาๆ จอดรถที่แม่ของ พักขาตามอัธยาศัยครับ เดี๋ยวก็ ออกเดินทางต่อครับ ไปครับไปเตรียมตัวครับ ไปครับเตรียมตัวเดินทางครับนำทางเดินทางเดินทาง ไปครับเดินทางแล้วเดินทางต่อ ครับเดินทางต่อครับ ออก ข้ามสะพานอินทรวิชัยนะครับแม่ของ นะครับ เราเลี้ยวซ้ายครับไปริมปิง จะไปริมปิงแล้วก็เข้าเมืองสักหน่อย ไปรอบเมืองเส้นรอบเมืองสักหน่อย เบาๆครับวันนี้ ตามอยู่ ตามไปเรื่อยครับ มีไฟละ ท้องฟ้าเริ่มสว่างนะครับท้องฟ้าเริ่มสว่างมาแล้ว นะครับไปตามไปครับ เราเข้ามาขังแล้วก็วนกลับมาที่สะพานอินทรวิชัยนะครับ สะพาน ศรีวิชัยอนุสรณ์นะครับ วนกลับมาที่สะพานศรีวิชัยอนุสรณ์ ครับ เข้าริมปิงครับ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง นะครับ เราเลี้ยวขวาริมปิงนะครับหัวสะพาน ไปครับตามไป ท้องฟ้าแจ่มครับวันนี้ นักปั่นชอบ ท้องฟ้าอย่างนี้บรรยากาศอย่างนี้นักปั่นชอบครับ ไปครับไป เราผ่านริมปิงมานะครับ เราผ่านริมปิงแล้ว ไปครับตามอยู่ถ้าชอบวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วย เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม คนมักปั่น Channel ครับ นะครับ มุ่งหน้าไปทางรอบเมืองลำพูนครับ ไปครับตามอยู่ตามอยู่ นี่เราปั่น ผ่านสถานที่ราชการนะครับเรือนจำกลาง ลำพูนครับ มา ไปครับตามกลุ่มอยู่ ท้องฟ้าแจ่มออกมาแล้วครับสวยมาก วันนี้เราปั่นเบาๆครับประมาณสัก30 โลมั้ง ไม่เยอะ ปั่นเบาๆสนุกๆครับ ไปครับตามอยู่ ตอนนี้เราก็ถึงสามแยกโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลลำพูนแล้ว เราจะวนซ้ายครับเราจะไปซ้าย เราวนซ้ายจะไปประตูป่านะครับเราจะไปประตูป่ากัน ไปเขียวพอดี ไปตามอยู่ ท้องฟ้าแจ่มออกมาแล้วครับ ไปครับไป ถนนเส้นนี้ไม่ค่อยดีนะครับต้องระวังหน่อย ไปครับเราจะเข้าประตูป่านะครับ ทางเส้น รอบเมืองลำพูน ถนนไม่ค่อยดีครับเป็นหลุมเป็นบ่อ เยอะ ต้องระวัง หลุมบ่อเยอะ แต่ดีมีไฟส่องอยู่ ต้องระวังด้วยนะครับยาวไปยาวไป ท้องฟ้าเปิดนะครับสวยมาก ตามไปครับตามกลุ่มอยู่ ตอนนี้เราก็ตามกลุ่มมาถึง สี่แยกเข้าประตูป่านะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าประตูป่า ไปครับไป วันนี้ปั่นเบาๆครับ ไม่ไกล แค่หัวใจให้เต้นพอ ปั่นไม่ไกลแค่หัวใจให้เต้นพอ นะครับ ตามไปอยู่ตามไปอยู่ โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงประตูป่าแล้วนะครับ มาถึงประตูป่าแล้ว วันนี้เราอยู่หน้าวัดประตูป่านะครับ กำลังบูรณะ โอเคครับทีนี้ เราจบเพียงแค่นี้นะครับ วันนี้เราปั่นยาวๆ ปั่นเบาๆ กับกลุ่มเพื่อนนะครับกับกลุ่ม30โรงเรียนช้างนะครับ เราปั่นไปที่แม่ของครับปั่นบนแม่ของ กลับมาประตูป่า เบาๆ ปั่นเบาๆวันนี้ปั่นเบาๆ ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันนะครับผม คนมักปั่น Channel ครับ โอเคครับจบเพียงแค่นี้ครับ เดินแอวตลาดแป๊บนึงครับซื้อของแป๊บนึงสวัสดีครับบ๊ายบายกลับบ้านแล้วครับ